ดีค่ะหนูจะมาทำไอติมกับน้ำแดงกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเทลงไปก่อนเลยนะคะ อ่า อืม
ค่อยๆค่ะลูกเดี๋ยวล้นค่ะ จับพิมพ์ด้วยดิลูกจับพิมพ์ด้วยค่ะ
ฮะ
จับแบบพิมพ์ไว้ด้วยลูก ค่อยๆค่ะ ใส่ทุกช่องเลยนะคะ พอ ค่อยๆดิลูก ค่อยๆค่ะลูก พอ อ่า เสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ โหมีชิมด้วยเหรอคะ อ่าเดี๋ยวค่อยชิมนะคะ
อันนี้มันร้อนค่ะ
อ๋อมันล้นเหรอคะ ที่ว่ากินนี่คือมันล้นเหรอคะ อ่าค่ะ อันนี้เรากำลังใส่อะไรลงไปคะ
ก็ใส่น้ำแดง
ไม่ใช่ค่ะ ที่ที่หนูถือเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะ ไม้ไอติมใช่ไหม
ใช่
อ่าอ๋อ แล้วเสร็จแล้วต้องไปทำอะไรต่อคะ
เอาไปแช่ตู้เย็น
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่ว่าแช่ตู้เย็นเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะเราทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสำเร็จหรือไม่นะคะ อือสำเร็จค่ะแม่
ลองชิมเลยค่ะ
อร่อยมากเลย
อืม ชอบไหมคะ อือหือ อ่า เราบ๊ายบายเพื่อนๆไปก่อนค่ะลูก
บ๊ายบาย